สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ สองทุ่ม กว่าๆมาเจอทุกวัน เมื่อวานนี้ มาสอนเรื่องของการเพาะ เรียกเพาะไอตัว อะไรผักบุ้งที่ติดกันมาคือผักบุ้งตะกร้า ผักบุ้งตะกร้าเนี่ยมีบางคนหลายคนเนี่ย ก็มานั่งคิดว่าไอ้ปลูกไม่เป็นปลูกไม่ได้ ปลูกผักบุ้งกินเองยังปลูกไม่ได้ วันนี้ถ้าใครปลูกผักบุ้งกินเองไม่ได้ มาดูกัน นะ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ที่เรา สอนกันไปเนี่ยเราสอนเรื่องเพอร์ไลท์สอนเรื่องฟองน้ำฟองน้ำแตกต่างกับเพอร์ไลท์ยังไง มาวันนี้เราจะทำการ เพาะผักบุ้งกันเพาะผักบุ้งแบบง่ายๆเดี๋ยวจะสอนเพื่อนๆเพาะผักบุ้งแบบง่ายๆทำแบบไหน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ เอากันง่ายๆเดี๋ยวให้ดูครับผม ไอ ถ้าเราจะปลูกผักบุ้งหนึ่ง เพื่อนๆจะมีปัญหาเรื่องของเขาเรียกว่าการทำตัวปลูกปลูกไม่เป็นปลูกไม่ได้ไม่มีกระบะปลูกกระบะปลูกทำง่ายๆอย่างนี้เนี่ย สมมติเราไปหาท่อนมาท่อมาเนี่ย สามท่อนะท่อมาสามท่อ ท่อสั้นทั้งสองท่อ นี่เพื่อนทำอย่างนี้ หาสามทางมาสักหน่อย สามทาง นี่สามทางมา เราจะทำที่ปลูกผักบุ้งกันวันนี้ วันนี้เราจะทำที่ปลูกผักบุ้งกัน เอาแบบง่ายๆนะ ผักบุ้งที่เราปลูกเนี่ย เนื่องจากเรามีปัญหาเรื่องของการเรียกว่า หาที่ปลูกไม่ได้ ให้ดู นะครับผม มือเปียกฝนตก เนี่ยแบบนี้ ถ้าเราจะปลูกผักบุ้งสิ่งสำคัญที่เราทำแปลงปลูกให้เขาหน่อย ไปซื้อท่อมาเอาเศษท่อเนี่ย เอาเศษท่อมาดูครับผม เนี่ย นี่ครับผมเศษท่อ เนี่ย เศษท่อเมื่อเรามีเศษท่อนะเรามาทำได้อะจะปลูกผักบุ้งปลูกตรงนี้ นี่เราจะปลูกผักบุ้ง อ่ะตรงนี้ เราปลูกผักบุ้งอันนี้เตี้ยไปอ่ะผมว่าเราเตี้ยไปหนุนขาสักหน่อย ให้สูงขึ้นหาอะไรก็ได้มันหนุนขาเขา ให้สูงขึ้นสักหน่อย ให้ขาเขาสูงขึ้นนิดนึง นี่ หนุนขาสักหน่อย จะจะทำแปลงปลูกผักบุ้งผักบุ้งแบบไฮโดรโปนิกสิ่งแรกต้องมีน้ำ การจะทำน้ำได้ ทำขาเป็นโครงสี่เหลี่ยมถ้าไม่มีแบบท่อเอาแบบอิฐบล็อกก็ได้ มาวางเรียงไว้ นะเดี๋ยวให้ดูนะครับผม เนี่ยเราใช้ผ้าใบผ้าใบปู ผ้าใบเนี่ย ปูเลย ผ้าใบนี้จะเป็นผ้าใบแบบยาวเลยนะเราก็ตัดต่อได้ แค่ไหนเราใช้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ผ้าใบ แล้วผมผ้าใบ เห็นไหม ทำยังไงต่อเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับผม นี่เติมน้ำเข้าไป เนี่ยคือการทำแปลงปลูกผักบุ้งแบบง่ายๆนะครับผม นะครับผม เห็นไหม แปลงปลูกผักบุ้งห้านาที ไหม ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีในการทำ แปลงปลูกผักเพื่อนๆส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องว่า ปลูกผักไม่ได้ไม่มีโต๊ะปลูกไม่มีอุปกรณ์ปลูกไม่มีอะไรปลูกไม่ทำดีกว่าเนี่ยจะปลูกผักบุ้งเดี๋ยวจะทำให้ดู พอมี แค่ท่อเมื่อกี้นี้ท่อใส่ มีน้ำ นะมีน้ำช่วงมีน้ำเนี่ยเราก็ให้อาหารพืชเขาสักหน่อย อาหารพืช นี่ ตัวเดิม สารอาหาร A สารอาหาร B นี่ เราก็ให้เขานิดนึงให้มีพืชมี พืชมีอาหาร ห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร นะเราประมาณเราได้ห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ครับผม เราตัวห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร เนี่ย ให้ปุ๋ย A ไปตามนี้ พอน้ำเริ่มเต็มพอปุ๋ยละลายเริ่มหมดเราก็มาดูแล้ว ว่าเราจะใส่ ปุ๋ยบี ถ้าเกิดน้ำ เยอะมาระดับหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเราแป๊บนึงให้น้ำมันเยอะกว่านี้หน่อย เห็นไหม แปลงปลูกผัก หัวใจของมันคืออะไรหนึ่ง ผ้าใบ ผ้าใบพลาสติกที่เขาเราปู บ่อวงหรือบ่ออะไรต่างๆได้นะครับผม นี่ เนื่องจากพื้นตรงนี้มันเอียงนิดนึงนะน้ำก็จะไหลไม่ค่อยเท่ากัน อันนี้เราตัดไว้ ใช่ไหมบ่อวงบ่อ เขาเรียกบ่อที่เลี้ยง ทั่วๆไปเนี่ยเราแค่เอาท่อ พี วี ซี มาเอามาใส่ข้อต่อวางไว้เอาผ้าใบปูผ้าใบเมตรหนึ่งร้อยเดียวเมตรละร้อยนี่ลงทุนแค่สองร้อย ลงทุนแค่สองร้อยบาท สองร้อยบาทสามร้อยบาทเพื่อนๆก็สามารถมีบ่อที่ปลูกไอ้แปลงผักได้แล้ว อ่ะ อันนี้ พอเรามีบ่อปลูกแปลงผักเราก็ใส่สารอาหาร A ห้าซีซีต่อน้ำ หนึ่งลิตร ตรงนี้เราใส่ไปกี่ลิตรแล้วก็แต่เราตวงไปเราก็ใส่ A เข้าไปเมื่อกี้ใส่เป็นแค่สองฝาผมก็ใส่ B เป็นสามฝานะ ผมประมาณได้อย่างนี้ ต่อมา ก็จะใส่ B สามฝาเท่ากัน ใส่ A เท่าไหร่ใส่ B เท่านั้น อ่าครับผม ในนี้ก็จะมีน้ำพร้อมธาตุอาหารเรียบร้อย พอมีน้ำกับธาตุอาหารเรียบร้อยปุ๊บ ทำไงต่อ พอปุ๋ยรายละเอียดร่วมกันเราก็สามารถที่จะปลูกพืชได้แล้ว ครับผม ลอยผักเข้าไว้ นี่ครับผม เขามีถังน้ำมีผ้าพลาสติกมีน้ำขังมีธาตุอาหาร มีผักบุ้ง เดี๋ยวดูรากครับแล้วก็ลอยผักบุ้งไว้ในนี้เลย เนี่ยอีกสิบวัน อีกสิบวันก็ได้กินผัดผักบุ้ง ผักบุ้งไฟแดงที่เราชอบทาน เดี๋ยวพอสักพักนึงเขาจะฟื้นตั้งต้นขึ้นมาเนี่ยการปลูกผักบุ้งแบบไฮโดรโปนิกมีน้ำมีธาตุอาหาร แล้วก็มีกระบะ นี่คือปลูกเยอะนะครับต้นในโฟมเนี่ยจะขึ้นเยอะมาก แต่บางทีเพื่อนๆบอกอยากปลูกน้อยกว่านี้การปลูกน้อยกว่านี้ทำอย่างนี้ ครับผม นี่ให้ดู นี่ถ้าสมมติว่าเราอยู่ที่บ้าน เราจะปลูกเล็กๆอันนี้เยอะละเยอะเกินไป ปลูกน้อยๆมีเมล็ดผักบุ้งอยู่ มีถาดอยู่ ตอนนี้ผมขอออกนะครับนี่คือที่สาธิตเมื่อวาน ที่สาธิตเมื่อวานขอออกก่อน เรามีถาดอยู่ แล้วเราก็มีน้ำ แล้วก็มีตะกร้า เอาฟองน้ำฟองน้ำที่สำหรับปลูกผักเมื่อวานนี้ที่เราคุยกัน เอาฟองน้ำที่ปลูกผักเมื่อวานนี้ ใส่ในตะกร้า แล้วก็เอาน้ำ ตัวนี้ เอาน้ำใส่ให้ชุ่ม กดน้ำให้ชุ่มเลย กดน้ำให้ชุ่ม ครับผม แล้วก็ลอกนี่ออก คือฟองน้ำเนี่ยเขาจะดีไซน์มาสำหรับการปลูกพืชโดยตรงอยู่แล้ว นะ เอาน้ำใส่ให้ชุ่ม นะเอาน้ำใส่ให้ชุ่ม น้ำใส่ให้ชุ่ม โอเค เพาะแบบดิบได้เลยการเพาะแบบดิบเนี่ยคือ เรามีเมล็ดผักบุ้งมา ก็เมล็ดผักบุ้งเนี่ย หย่อนได้เลย หลุมหนึ่งในนี้เราสามารถหยอดไปได้เลยสองสามเมล็ด ตอนหนึ่งหลุม อันนี้ผมหยอดให้ดูเลยนะ บอกบางคนนี่บอกว่า หยอดเมล็ดเดียวได้ไหมได้เหมือนกัน แต่การหยอดเมล็ดเดียวเนี่ย ต้นเขาจะไม่เป็นทรงพุ่มเราต้องการให้เขาขึ้นเป็นกลุ่มผักไทย ไม่เหมือนผักสลัดที่หนึ่งต้น นี่เราเรายัดไปเลยสามสี่เมล็ดในหนึ่ง ฟองน้ำ ในหนึ่งฟองน้ำนี่ยัดไปสองสามเมล็ดสามเมล็ดก็แล้วแต่ ในนี้มีทั้งหมดเจ็ดสิบสองชิ้นของ ไอ้ฟองน้ำเจ็ดสิบสองคูณด้วยสามต้นสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสองร้อยสิบต้นเรากำลังปลูกผักบุ้งจีนสองร้อยสิบต้นนะ ปลูกแบบนี้ ยัดเข้าไปเลย นี่การเพาะแบบดิบ บางคนก็เอาเมล็ดเอาเมล็ดผักบุ้งเนี่ยไปแช่น้ำก่อน แต่ถ้าเราปลูกแบบไฮโดรเนี่ย ไม่จำเป็นเราสามารถเอามาเพาะดิบได้เลย นะครับผม เราก็จะเพาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆใส่จนเต็มถาด จะใส่เมล็ดผักบุ้งอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆใส่ไปอย่างเงี้ยจนเต็มถาดเลย หลังจากเต็มถาดแล้ว เนี่ยเราใส่ถาดแล้ว เราก็หาถาดอย่างเงี้ยมาถาดที่เป็นรูตัน ถาดที่เป็นรูตันแบบเนี้ย แล้วเราก็จะเอาน้ำ น้ำไม่ไหลแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับไปเปิดน้ำก่อน เสียเวลาการเปิดปิดน้ำเนี่ย เดี๋ยวโทษที เอาน้ำมาใส่ นะ เอาน้ำใส่ถาดไว้นิดเดียวก็พอไม่ต้องเยอะ เอาแค่ประมาณสัก เซนสองเซน ให้ในนี้มีน้ำอยู่ ตัวนี้ก็เปรียบเทียบกับไอ้ถาดใหญ่แบบนี้ ถาดใหญ่แบบนี้เราก็ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ใส่อาหารเข้าไป ตรงนี้ถาดเล็กก็เหมือนกัน เราก็จะใส่ธาตุอาหารเหมือนกัน ใส่ A นิดนึง สารอาหาร A นิดนึง แล้วก็ ใส่ธาตุอาหาร B อีกนิดนึง นะ คือโดยเฉลี่ยที่ใช้ก็คือ ห้าซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร แล้วเราก็ผักบุ้งที่หยอดเมล็ดเนี่ยที่ชุบน้ำจนชุ่มเนี่ยเอามาลอยไว้เลย แบบนี้ การทำผักบุ้งตะกร้า ผักบุ้งตะกร้าแบบนี้ ถ้าน้ำ โดนแค่ฟองน้ำแล้วข้างบนเนี่ยเขาเช็ดด้วยน้ำแบบนี้ ประมาณ ยี่สิบห้า วันเพื่อนๆก็สามารถเก็บผักบุ้งได้ทานแล้ว ทำแบบนี้เนี่ย ใครที่ตอบปัญหาถูกเมื่อคืนนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาก็จะได้ตะกร้าตัวนี้ได้ตะกร้าตัวนี้ได้ฟองน้ำและได้ เมล็ดพันธุ์ผักบุ้งไปด้วย รู้สึกจะจำไม่ได้ว่าใครเดี๋ยวคุณเกศก็คงจะตอบไปว่าใครที่ได้รางวัลตัวนี้ไปเนี่ย ง่ายนิดเดียว ผักบุ้งโลละหกสิบบาท ปลูกทานเองเลยมีเมล็ดผักมีฟองน้ำมีตะกร้า มีถาดรองแล้วก็มี ธาตุอาหาร มีแค่สามสี่อย่าง ย้อนกลับมาดูอีกนิดนึง ย้อนกลับมาดูอีกนิดนึง ถาดตัวนี้ นะ ปลูกได้ห้าสิบหกสิบต้น นะในนี้มีน้ำ แล้วเราขังน้ำไว้อย่างนี้ น้ำเขามีปริมาณเยอะเพราะฉะนั้นเขาอยู่ได้จนถึงที่ว่าจะเก็บผลผลิตได้เลย นะแต่ถ้าเกิดเรา เราไป ปลูกประเภท เล็กๆแบบนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนน้ำทุกอาทิตย์ อย่างนี้ถ้าเล็กๆแบบนี้นะครับผม ถ้าเล็กๆแบบนี้ เราอาจจะต้องเปลี่ยนน้ำเขาบ่อยนิดนึง บางคนประสบปัญหาคือผักบุ้งเน่าเขาบอกเพาะเมล็ดแล้วผักบุ้งเน่า ขึ้นมาแล้วเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเน่านั่นหมายถึงว่าแช่เมล็ดนานเกินไปอาจจะแช่ข้ามคืนพอแช่เมล็ดนานเกินไปเนี่ย เมล็ดเขาก็จะ เน่าได้ปกติเราเพาะแบบนี้เพาะดิบเมล็ดจะไม่เน่า แค่วันเดียวสองวันก็จะงอกแล้ว ตรงนี้อยู่ประมาณสักเจ็ดแปดวัน ประมาณสักเดี๋ยวกันนะสองอาทิตย์แล้วประมาณสิบกว่าวันสิบสี่วันละเนี่ยตอนนี้ เพื่อนที่เขามาเพาะไว้ก็โตแล้ว โอกาสที่เมล็ดจะเน่าเนี่ย น้อยมาก <coughs> ย้อนกลับมาดูชุดละพันเรา ในชุดละพันเราที่ตอนนี้มีคนจองมาแปดสิบกว่าชุดละขาดอยู่อีกสิบกว่าชุดถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้จองแล้วรีบนะพรุ่งนี้เฟรชการ์เด้นจะส่งท่อเข้ามาละ ปรากฏว่าท่อเรามาก่อนกำหนดพรุ่งนี้เฟรชการ์เด้นส่งท่อเข้ามาเราจะเริ่มตัดและเริ่มประกอบ เนี่ยชุดละพัน แต่ชุดละพันจะไม่มีชุดท่อนต่อชุดนี้นะไม่มีไฟนะ แต่จะเป็นชุดแบบนี้แล้วปลูกได้ นี่ ต้นตะกร้า อาทิตย์กว่า อาทิตย์กว่าๆแล้ว งอกทุกต้น ให้ดูได้ งอกทุกต้น ที่เพาะกันวันนั้นออกอากาศไลฟ์สดนี่แหละ นะ ไลฟ์สด คราวนี้ ขั้นต่อไปเราทำยังไงเมื่อครบหนึ่งอาทิตย์ เราจำเป็นต้องให้ธาตุอาหารแก่เขาการให้ธาตุอาหารก็เหมือนเดิม ธาตุอาหารก็คือ ถังนี้ประมาณสักสิบลิตรเราก็จะเติมตัว A ไปประมาณสัก ห้าซีซี ห้าซีซี แล้วก็เติม B เข้าไป เติม B เข้าไปเหมือนกัน เติม A เท่าไหร่เติม B เท่านั้น ห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรเนี่ยเราก็เติมเข้าไป เนี่ยแค่นี้ เขาก็มีธาตุอาหารแล้ว แต่ข้อดีของระบบตัวนี้ก็คือว่า มันเป็นระบบฟิล์มน้ำ น้ำจะไหลเวียนตลอดเวลาเพื่อจะได้ปุ๋ยน้ำก็จะไหลเวียนแต่ระบบของตัวนี้ คือระบบน้ำลึกเนี่ยระบบน้ำลึกน้ำลึกเนี่ยโอกาสน้ำที่เขาจะเสียมีเพราะฉะนั้นต้องมีการเติมอากาศแต่ถ้าเป็นผักบุ้งผักไทยผักคะน้าพวกนี้เราไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นตระกูลผักสลัดเนี่ยเราจะค่อนข้างห่วงเขา แต่ถ้าเป็นตระกูลผักบุ้ง ปลูกเถอะ เอากระมังใส่น้ำ เอากระมังใส่น้ำเสร็จใส่ธาตุอาหารแล้วก็มานั่งเพาะเมล็ดแบบนี้เนี่ยนั่งเพาะเมล็ดอย่างเงี้ยมันยากตรงไหนเนี่ยหยิบขึ้นมาสามสี่เมล็ด สนุกจะตายนะแล้วก็แบ่งแล้วก็ยัดเข้าไป เนี่ย เนี่ยแต่ทำแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะ เสร็จจากรายการนี้ผมจะเพาะตรงนี้ให้เต็มเลย แล้วมาดูกันว่า ผักบุ้งในตะกร้าของเราตรงที่ผมปลูกเนี่ย มันจะเติบโตดีแค่ไหนยังไง นะ เนี่ยก็ใส่ผักบุ้งไว้ ซื้อเมล็ดมาเพาะเลย เนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะทานผักบุ้งแล้ว โลละหกสิบ ไม่ต้องไปซื้อใคร ผักบุ้งเต็มตะกร้านี้ไม่น้อยนะครับ สามารถผัดทานได้อย่างน้อยก็สองสามมื้อเลย นะได้เยอะ การปลูกผักบุ้งเนี่ย ถามว่าง่ายไหม ง่ายมากไม่ยากเลยขอให้มีหนึ่งเมล็ดพันธุ์ สอง อุปกรณ์เพาะง่ายที่สุดที่ผมเลือกใช้ก็คือฟองน้ำ อุปกรณ์ปลูกง่ายที่สุดก็คือ ถาด ไปตลาดนัดยี่สิบบาท เนี่ยถาด ยี่สิบบาทถาดที่รองกันได้อย่างนี้ข้างล่างใส่น้ำข้างบนใส่ผักบุ้ง เนี่ยตรงนั้นจบ เนี่ยการปลูกผักบุ้งแบบ ในตะกร้าอีกหน่อยอีกไม่กี่วันก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้ก็จะโตลอยขึ้นไปเรื่อยๆจะโตลอยไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ย โอเคถ้าวันนี้ยังไงก็ตาม นะ สำหรับผมแล้ว อยากจะแนะนำเพื่อนๆลองปลูกผักไว้ทานเองที่บ้าน และส่วนชุดละพันชุดนี้ ชุดละพันชุดนี้ ก็ถ้าใครยังสนใจอยู่ยังเหลืออีกประมาณสักสิบกว่าชุดรีบจองมาด่วนเลยเพราะปกติเราจะขาย สองพันห้าร้อย เนี่ยชุดปลูกผักลัง เอ็น เอฟ ที ปลูกผักไว้กินเองในอนาคตถ้ามีงบประมาณเพิ่มเติมก็สามารถที่จะ ต่อขยายขึ้นมาติดไฟอีกหน่อยเราก็จะมีหลายชั้นมีนี่หนึ่งชั้น สองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นเราสามารถปลูกผักได้เป็นสี่ห้าชั้น และสามารถปลูกในที่ร่มได้ แต่ ไปลองปลูกชิ้นนี้ให้ได้ก่อน นะยี่สิบเจ็ดเราขึ้นทุกต้นต่อไปเราพอทานตรงนี้เราก็ย้ายตรงนี้มาใส่ก็สลับหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ มีคำถาม ง่ายๆเนาะว่าการปลูกไอ้ ผักที่เราทำกันมาเนี้ยที่เราเห็นกันมาเนี่ยที่เราปลูกเนี่ย ของรางวัลเหมือนเดิม เมื่อวานแจกชุดผักบุ้งตะกร้าวันนี้ก็แจกชุดผักบุ้งตะกร้าอีกถ้าใครตอบถูกจะส่งเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งไปให้ พร้อมกับฟองน้ำ พร้อมกับชุดตะกร้า ส่งถึงมือเพื่อนๆเลยนะส่งไปถึงมือเพื่อนๆคำถามก็คือว่า เอาจะถามอะไรที่เพื่อนๆตอบได้แบบ เขาเรียกว่าเอาง่ายๆนิดนึง หรือทุกคำก็ง่ายอยู่แล้วไม่รู้นะคือ ชุดนี้ ระบบการปลูกแบบ ฟิล์มน้ำของ Fresh Ville Farm เนี่ย นะ จะถามยังไงดี ระบบฟิล์มน้ำ Fresh Ville Farm ถ้าตอบถามอีกก็ตอบถูกอีก เอางี้แล้วกันถามง่ายๆที่สุดเลยผมเติมสารอาหาร A และ B ต่อน้ำหนึ่งลิตรใช้สาร A และสาร B อย่างละกี่ซีซีง่ายสุดๆใครตอบมารับชุดผักบุ้งตะกร้าไปเลย สารอาหาร A และ B ของ Fresh Ville Farm สำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกหรือปลูกผักในน้ำ ใช้อย่างละกี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ใครตอบได้ ส่งคำตอบมาเลยนะ ส่วน ถ้ามีปัญหาเรื่องของการอบรมหรือมีปัญหาเรื่องของการติดต่อสื่อสารเรื่องของการจองชุดเนี่ยช่วยกรุณาโทรพอดีผมไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์อะโทรไปที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หกอีกทีนะ ศูนย์ แปด หก สาม แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หกหรือ ไอ ดี ไลน์ Fresh Ville สอง Fresh Ville F R E S H Fresh ที่แปลว่าสดอะ V I L L E Ville Fresh Ville สองนั่นคือ ไอ ดี ไลน์ เคยต้องการจะสั่งอุปกรณ์ต้องการที่จะ confirm เรื่องการอบรมต้องการที่จะ สั่งซื้ออุปกรณ์หรือสอบถามรายละเอียดสอบถามแผนที่ อย่าลืม ศูนย์ แปด หก สาม แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก โทรหาคุณเกียรติเลยนะเขาจะได้แบบประสานงานได้บางคนอ่ะ โทรมาตั้งเยอะแยะแต่บางทีทั้งวันผมไม่ได้รับโทรศัพท์เลย บางทีก็เกรงใจเหมือนกันกลับมาก็ดึก เนี่ยกลับมาปุ๊บเนี่ย จะมาสอนเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆที่ตามเรื่องของเห็ดโคนน้อยตะกร้าผมไปดูมาแล้ว เส้นใหญ่เพิ่งเดินออกมาไม่เยอะ ผ่านมาสี่ห้าวันเพราะว่าสามสี่วันที่ผ่านมาฝนตกทุกวันเลยเนี่ยวันนี้ก็ฝนตก ปรากฏว่าอากาศมันเย็นเราไม่มีลมบ่มที่ร้อน พอดีเราไปไว้ตรงห้องประชุม โอ้ยอากาศมันเย็นเส้นใหญ่เดินช้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูอีกทีนึง แต่คาดหมายว่ามันเรือนนี้มันอบรมเรื่องเห็ดโคนน้อย เส้นใหญ่น่าจะเดินเต็ม นะ วันอบรมเรื่องเห็ดโคนน้อยขอให้เพื่อนมากันเยอะๆเลยเพราะเราต้องเตรียมทำคนละตะกร้าตะกร้าตะกร้าแล้วทำเห็ดฟางกองเตี้ย ทำเห็ดโคนน้อยกองเตี้ย ทำเห็ดฟางตะกร้าทำเห็ดโคนน้อยตะกร้า มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะวันที่สิบสาม มีรายการทีวีมาถ่ายทำ เราจะเอาผลงานของเพื่อนๆที่ทำมาเนี่ย
ออกทีวีเลย มาช่วยกันนะวันอาทิตย์ทำเห็ดคนน้อยตะกร้าทำเห็ดฟางตะกร้าแล้วคุณสาวัตรบอกงานนี้มาช่วยด้วย จะสอนทำก้อนเชื้อเห็ดหลินจืออีกรอบหนึ่งเพื่อนๆสนใจเห็ดหลินจือเยอะมากก้อนเชื้อเห็ดหลินจือ ส่วนใครที่จะปลูกผักไฮโดรแบบนี้พรุ่งนี้มาเจอกันปลูกผักไฮโดรกับ Fresh Ville Farm พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะไปที่แปลงใหม่ ตั้งโต๊ะปลูกผัก สะระแหน่เราจะเซ็ตโต๊ะปลูกสะระแหน่ ระบบฟิล์มน้ำระบบสะระแหน่ไอสะระแหน่ปลูกผักแนวตั้ง แล้วพาประกอบโต๊ะจริงเลยระบบ เอ็น เอฟ ที โต๊ะแบบนี้ แต่ขนาด เมตรหกสิบยาวหกเมตรพรุ่งนี้มาช่วยกันประกอบ เอาตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยตั้งแต่ตัดขาประกอบขาใส่ตัวต่อ ต่อจิ๊กซอว์ของโรงปลูกผักเลยพรุ่งนี้ใครว่างเชิญนะ ส่วนมะรืนเมลอนไม่ต้องพูดถึงกิจกรรมเยอะแยะ มาได้เลยวันจันทร์ พรุ่งนี้พบกันใหม่ตอบให้ได้นะ กี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับผมธาตุอาหาร เอ บี ของ Fresh Ville Farm โอเคคืนนี้สวัสดีครับผม